ใครจะรู้บ้างนะครับว่าน้ำมนต์ของหลวงพ่อมนตรีนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และช่วยบรรเทาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งไม่ดีอัปมงคลรวมถึงไล่คุณไสยมนต์ดำนะครับ ที่จะมาก้ำกายในตัวเรานะครับ เสริมทรัพย์เสริมเมตตาในตัวเราให้มีสิริมงคลนะครับ หลวงพ่อท่านมีความชำนาญเรื่องน้ำมนต์มากนะครับ เวลาวันงานนะครับ พิธีสำคัญทางวัดนะครับ จะมีพวกป้าๆนะครับ ที่เขารู้ก็อยากจะให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้รวมถึงอยากจะนำน้ำมนต์มาอาบ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของประตูโขงแห่งวัดละมุดนครหลวงจังหวัดอยุธยานะครับ จะมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ ที่ท่านจะปั้นนะครับ รวมถึงแพทย์หลวงนะครับ ในการขอพรนะครับ ปู่โสมก็จะขอด้านโชคลาภนะครับ เปิดให้คนที่มาได้มีนะครับ โอกาสได้มีโชคมีลาภรวมถึงแพทย์หลวงจิตวิญญาณนะครับ ให้มาขอพรเกี่ยวกับการรักษาสิ่งที่มองไม่เห็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ โดยจะขอพรขออนุญาตจากพระเจ้าเอกทัตนะครับ ที่อยู่ในโบสถ์แล้วก็มาขอพรปู่โสมเฝ้าทรัพย์กับนะครับ จิตวิญญาณของแพทย์หลวงในสมัยก่อนครับ
Buddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ.